ถังซักเครื่องซักผ้า SINGERรุ่น SAW 710
มีมุกเดียวเล่นแม่งทั้งวัน
นี่นะครับรุ่นนี้นะครับถังออโต้ถังเดี่ยว อะไรที่สั่งมาใช้ของ High Herc High Herc 11 ฟัน
ถั่วอะไรเนี่ย
เข้ากันเป๊ะเลยนะครับ
อันเนี้ย นี่ถั่ว
รหัสก็มีอันนี้นะครับนี่ตัวเลข
เหลือ3 เม็ดแล้วเนี่ยปกติมันได้มาโล
นี่สั่งตรงจากเมืองจีนนะครับนี้ ราคาคุยกันเองนะครับ
กินได้กินได้เพื่อพุทธคุณ
อันนี้สั่งตรงมาจากเมืองจีนนะครับ
นะ กินแล้วของ
เป็นของ High Herc รุ่นนี้นะครับ
จาน เหม็นหืนมากเลย
และอันนี้ของเก่า
ไปดูถูกของนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวของขึ้นนะเนี่ยแป๊บเดียวมาแล้วเคี้ยวอ่ะ
ชุดเกียร์ ของ SINGERรุ่นนี้นะ SINGERรุ่นนี้ ชุดเกียร์ใช้ของ High Herc เป๊ะครับ 11 ฟัน